สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ซีทุกท่านนะครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี เด่นไกลอยู่กับช่องไปสื่อโอนแพรโคกแล้วนี่ วันนี้พาออก หลายวันแล้วครับอยู่ในบ้าน มาเที่ยวนอกบ้านหน่อยวันนี้ จะเป็นเชือกไหนติดตามกันไปนะครับเราจะพาไปที่ไหน มีเวลา มีเวลาก็พาเที่ยวเลยนะครับนี่ ออกนอกบ้านบ้าง ยืดเส้นยืดสาย เวลาแล้ว พรทิพย์ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับนี่อาการดีขึ้นเลย แต่เราก็ยัง ให้มันหายปกติก่อนนะครับนี่ค่อยออก ค่อยออกนอกบ้านช่วงนี้ก็เริ่มขึ้น อาการดีขึ้น หลายเชือกแล้วนะครับนี่อาการดีขึ้นแล้ว นี่พี่ใหญ่ไม่ว่าจัดไปก่อนครับวันนี้ มีเวลา
มา เฮ้ยนะ เฮ้ยเฮ้ย มาบ้านนะ เฮ้ยไปนะ เฮ้ย
อืม
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน อาบน้ำให้ สเบนให้เย็นกายเย็นใจก่อนครับนี่ ค่อยออกเดินทาง
โอ้ยเหยียบขาพี่ใหญ่ วัดเต้นยิงเน่าขึ้นมาเนี่ยเย่ เออ โอ้แม่วาดเอาแล้วแม่วาดเอาแล้วอนุนวันนี้ไม่มีคนหยอกนะนุนนะ เออแดดคือโหนแท้เนาะมันนี่ คิดถึงหน้าหนาวเลยแดดแบบนี้นี่ อืม เออเหมือนมีมัน มีแห้งติพ่อใหญ่ <laughs> มองหน้า พี่ใหญ่ทำไมลูกตาโตจังเลยเนี่ยมีการเด็บหน้าคอยอีกโอ้ยดอก เออมีนางงามเลย ตอนเย็นพา YouTube ไปรับนะเนี่ย พาบักคำผวนไปรับ <laughs> บักคำผวน เปลี่ยนจากคำสิงมาเป็นคำผวนแล้วนะ YouTube นะจะบอกให้ เออชื่อแต่ละครั้งนี่ไม่ซ้ำกันนะจะบอกให้ซ้ำสิใหญ่จักซื้อจักซื้อหรอก รู้รู้สึกว่าชื่อคำสิงนี้ไม่ค่อยไม่มีคนชอบเยอะมากเลยคำสิงนี่ มันดื้อมันดื้อ ชื่อคำสิงมันดื้อ เอาคำผวนก็ได้ หนุนอยากไปด้วยไหมหนุนไปเที่ยวทุ่งนา โอ้ถ้าถ้าเกิดว่าไม่เป็นถ้าเกิดว่าโรคไม่ระบาดไม่เมสิป่านนี้ควานออสเอาช้างไปวังทะลุแล้วนี่ ไปผูกตรงที่เคยผูกทุ่งนาหญ้าเยอะมาก โอ้ขัดงาใช่ไหมดูพ่อใหญ่ออสขัดงาพี่ใหญ่ก่อนเผื่อพี่ใหญ่ให้โชควันนี้
อ๋อ
โอ้ยนอนสบายเลย นอนนิ่งมากเลยดูสิ ช้าง
โอ้ ว่าลำอีลำไรเด้อ
ช้างหินหรือเปล่าเนาะดีคือนอน นอนแบบไม่ขยับตัวดูเอ็นดูที่มีต้นสับปะรดถือต้นสับปะรดไว้นะคะดีไม่กล้ากิน
โอ้
ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวหมด <laughs> โอ้ดูงานที่เตกเขาให้นะ งานที่เตกงานที่เตกตัว เผื่อมีตัวเลขให้ เอฟ ซี หมานๆกันวันนี้ จะได้มีที่อยู่ให้พี่มันม่วงนี่พี่มันม่วงนี่จะได้มีที่อยู่ จะได้มีร่มให้อยู่เออ <laughs> ทางนี้ก็กูด้วยเอ้าโอ้สั่งดึงได้สองดีไม่ว่าสุดยอดเออสายมึนนะครับสายมึน <laughs> มึนเป็นบางครั้งบางคราว ไม่ว่าว่ามึนเป็นบางครั้งบางคราว จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ดอกนี่มึนเป็นบางครั้งบางคราวดิ จะไปไปวาดโอ้ย ปลาพยูนเกยตื้นนะคะดิ
เอ้ยเอ้ย อ๋อ
โอ้น่ารักมากมายเลยแม่วาดโอ้ยเจ็บ อ่ะ <laughs> ทางก็ยังไม่ให้ยืน เออเออนี่เออเถียง เออเออเออ เออ
บุลง
เออกุลงเออ นั่งแล้วจ้า <laughs> เออ บทน่ารักของนางก็มีเด้อบทสายมึนมีเยอะกว่าบทน่ารักไหนจะบอกให้แม่บ้านนี้ ได้หลับได้นอนไหมเมื่อคืนนี้นี่ได้ยินแต่เสียงโซ่ เออ ลบกันกับอนุนอยู่
เดี๋ยวด้วย
เออ
เดี๋ยวนะ
ฮ้อนฮ้อน อืม ไปไปจะได้เดินทางแล้ว วันนี้ไปทุ่งนานะคะ ใกล้บ้านนี่เลยนี่ ผู้ใหญ่โอ๊ตไปขุดหลักเรียบร้อยแล้ว จังได้เยอะต้นนี้มันเสพแห้งแต่บนนี้ฮะ อืม ไปไปไปพ่อใหญ่โอ๊ต สวัสดีจ้า เดี๋ยวติดตามที่พ่อใหญ่ออสเลยนะคะ